มาถอดเปลี่ยนกรอง
สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้ว ในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนกรองค่ะ ถอดออกแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะคะ ของรถ Honda รุ่นอะไรคะช่าง
ที่
HONDAcity นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยตั้งแต่
HONDAcity ศูนย์เก้านะ
Honda City ศูนย์เก้า นี่คือกรองใหม่นะคะ ค่ะ
ศูนย์เก้าหรือหนึ่งศูนย์นะ
ศูนย์เก้าหรือหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เปิดเก๊ะออกค่ะ
เอามือมือดันนะ
ส่วน Honda ตัวเนี้ยเก๊ะมัน
แล้วก็ ใช้มือดันนะครับ
เนี่ยค่ะ เก๊ะมันจะถอดง่ายนะคะ ใช้มือดันตามที่ช่างทำเลยเนาะ เห็นกันไหม นี่ค่ะ
ดันนะแล้วก็ จะมี ข้างในนะครับ
นะคะ เห็นไหมคะ ตัวข้างในค่ะ
นะครับจะมีตัวล็อก ทาง ทางขวาแล้วก็ ทางซ้าย
มีตัวล็อกข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายนะคะ ค่ะ ตามภาพเลยเนาะ ค่ะ ตอนนี้คือเรากำลังถอดนะคะ นี่ค่ะ ออกแล้ว นี่ นี่คือกรองเก่าค่ะ
รู้สึกตัวนี้จะเคยเปลี่ยนแล้ว
อ่า
เป็นของวิโก้นะครับ
ตัวนี้เหมือนจะเคยเปลี่ยนมาแล้ว แต่ซื้อของวีโก้มาใส่นะคะ ไม่
นะครับความสกปรก
นี่ความสกปรกเดี๋ยวเราก็จะมาดูอันใหม่กันนะนี่คืออันเก่า ค่ะ แต่นี้คือตรงรุ่นเลยนะคะ Honda City ศูนย์เก้า ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมของใหม่ นี่ค่ะ
ก็วางลงไปเลยครับ
วางให้ตรงบล็อกมันเลยค่ะ รุ่นนี้ดี
มันจะมีสองด้านถ้าถ้านี่คือถูกต้องนะครับถ้าใส่ผิดจะไม่เข้าอย่างเงี้ย
ถ้าใส่ผิดด้านมันจะไม่เข้าเนาะ เห็นไหมมันจะเอียงเอียงไม่ตรงเราก็หมุนให้มันตรง ค่ะ แล้วเราก็ใส่กลับที่เดิม
นี่นะครับตัวล็อก
ไหนคะ
ตัวล็อกก็ใช้บีบนะครับบีบ
อ๋อค่ะ
บีบนี่นะครับ
ค่ะ สองข้างไหมคะ สองข้าง
ก็เป็นนั้นว่า เสร็จครับตัวนี้ก็มือดันเหมือนกัน
ตัวเก๊ะก็มือดันเข้าไป เสร็จแล้ว ฝากช่องเมียช่างพาทำ Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ให้ช่องมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป พัฒนาฝีมือทำคลิปดีๆ เกี่ยวกับงานช่าง อยากรู้อะไร ข้องใจอะไร หรืออยากสอบถามปัญหาเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับงานซ่อมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ทางช่องจะให้ช่างมาตอบให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ